หอนาฬิกาลง5 นาทีตาย
ให้ไม่ถึง3 นาทีเลยอะ
จับเวลา
เราต้องอยู่รอดสิเอาอย่างงี้เล่นอยู่รอดดีกว่า
จริง
อ๋อนาฬิกานะไม่ใช่ ROV
อันแน่
แอง
โห ROV ยังดีกว่าอีกพี่เพราะว่ามันแบบ มันจะเลือกได้ว่าเราจะเข้าหรือว่าเราจะไม่เข้าดีหรือว่าเราจะฟาร์ม
นี่ก็เหมือนกันแหละเรื่องว่าจะยิงดีหรือไม่ยิงดี
แต่ไอเนี้ยมันเลือกไม่ได้ถ้ามันเจอปุ๊บมันก็ต้องยิงเลย
เยี่ยมมาก
ถ้าไม่งั้น
เยี่ยม
ถ้าเราไม่ยิงเขาเราก็ตายเพราะมันเห็นเราแล้ว นะจ๊ะนะจ๊ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วบนบ้าน
โอ้โหเจอคน
คนนา
คนเรือบอท โห
รู้
แบบนี้ไม่ใช่บอทแน่นอน
น่าจะคนว่ะไม่งั้นมันต้องยิงก่อน
Hello my friend จะมาไม่มา
ใครเนี่ย
ไม่มาเราบุก
บ้านอะอยู่บนบ้านเนี้ย
มันไม่มีปืนชาร์จเอ้าไปแล้ว ล้มหนึ่งเจ้า ไม่เสียงใครเนี่ย
ลองดูตั้งมันได้ ก็ไม่รู้
อ้าวเจอลูกอม
อ่ะแล้วก็ไปวิ่ง
ลูกอม
วิ่งก็สะโขก
เอาใครยิงกัน
สองอ่ะค่ะโดนยิง
มันยิงพี่
อ่ะพี่เอิง บอดนะ
พี่ยิงบอทตาย
สุดยอดเลย
<laughs>
ไอตัวผมเมื่อกี้ดิคนแต่เป็นเด็กเล่น
อืมพอสับไปแท็กโค
มีคน
คนหรือบอท
น่าจะบอดแล้วเนี่ย
<laughs> ท้องร้องจอกจอก เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็หยุด
เดี๋ยวก่อนเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยไป นานๆทีจะเล่นทีม
อะไรนะ
แต่กลางวันหนูก็ปั่นงานอีกโอ้โห เปิดเทอม เหมือนจะงานน้อยแต่เปล่าเลย
เอาหน้า
เปิดมาปุ๊บระเบิดลงหัวบูม
เนี่ยเล่นแค่วันนี้แหละเอ้ยเล่นแค่ถึงวันอาทิตย์นี้นะ
เหมือนกันวันจันทร์ก็เปิดเทอมแล้วเหมือนกัน
งานเยอะท่วมหัว แหละ เรียนจบแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ลูกเปิดเทอม
เอา แล้วอ่ะ ต้องไปสอนหนังสือแล้วอ่ะ
ครูก็ลำบากใจไป
โอ้คุณครู
นี่
สวัสดีค่ะคุณครู
นึกว่าเป็นครูแล้วจะสบาย
คุณครูป้าสอนวิชาอะไรครับ
ครูก็ลำบากใจแต่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวครูสั่งงานเด็กไปเลย
สอนไอ้ยัง
หืม ป้าสอนวิชา
ขืนถ้า
คุณครู
อะไรป้า
เล่นนะ
สอน
ไม่มีอันคำว่าต้องสอน
คุณครูสอน คุณครูสอนวิชาไอ้อย่างก็
วิชาที่
สอนวิชา ROV อะเรียนเปล่า
วิชาที่แบบ
ROV แทงแทง
โอ้ยังเป็นเลยเอาวีนักเรียนชวนเล่นทุกวัน
สอนวิชาอะไรพี่
ครูประ วิชาสุขศึกษา
โอ้โหอ๋อ เป็นครูพละเหรอพี่
ไม่สุขศึกษาไม่ใช่ครูพละนะ
อ้าวแต่โรงเรียน
ก็คือครูสุข
สุขศึกษาไม่ใช่ภาระ
โรงเรียนหนูใช้ครู โรงเรียนหนูใช้ครูพละสอน
ศึกษาก็คือ ศึกษาเลยเกี่ยวกับพละแต่ถ้าเกิดแบบโรงเรียนบางโรงเรียนเขาใช้ครูพละสอนไงเพราะว่าเขาไม่มี
สองโรงเรียนแล้วพี่ที่หนูเจออะ เพราะว่าครูพละโรงเรียนหนูมีสี่คน
เอามีตัวมีตัว
รับอีกไหมเดี๋ยวพี่จะไปเป็น
โอ้โหไม่รับแล้ว มีครูเล่หนึ่งครูบาสหนึ่งเขาแยกเป็นไอ้นี่ ฟุตซอลหนึ่ง
โอ้
ฟุตบอลอีกหนึ่งสนามชัยเคยออกอันนั้นด้วยนะพี่ เจ็ดสีอะ แต่ว่าไม่เข้ารอบ ฝีมือไม่ถึง
ไม่คืออย่างที่โรงเรียนอะมันเป็นโรงเรียนใหญ่ก็จะมีแบบครู ประจำวิชาไง
อ๋อหนูโรงเรียนบ้านนอก
เนี่ยสอน ไปเล่นไปบ่อยเดี๋ยวโดนผอไล่ออกตัวอีก
<laughs>
ไม่น่าจะได้
โรงเรียน โรงเรียนหนูเขา ครูผอคนนี้แบบเขานิ่งมากเลยหนู
นี่
<laughs> ตั้งแต่ผอคนนี้เข้ามาหนูโคตรกลัวเลยเวลาเขาเดินผ่าน หน้านิ่งมาก
แปลว่าเขาโหดมาก
ไม่โหดนะพี่ใจดี
ก็ไม่ดุ
ใจดีแต่มานิ่งอะแบบเขานิ่งแบบนิ่งแบบน่ากลัวแต่ว่าจริงๆถ้าได้คุยเขาเป็นคนใจดี ใจดีมาก อุ้ยคนพิกัดอี
อ้าวไปไหนกันหมดแล้วนี่
ไหนอะ
พิกัดอี
ไหนคน
โอ้ พี่ก็เฝ้าหอนาฬิกาซะมึน
บนบน
หนึ่งเท่าไหร่
เลย
บนบ้านแอล
อะ
ไปไหนแล้ว นู่นน่ะนะยิงกันอยู่อะ
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
ไปเลยพี่แลน let's go มันยิงกันแล้ว
มันมีคน
โอ้โห
โอ้มันยิงพี่ไว้ให้อยู่ใกล้ๆไม่ยิงมายิงตัวไกล
เอาล้มก่อนโว้ยแม่ เอาใครไปยิงกันเนี่ย
โอ
ๆอยู่ไหน้
มีตัว สองตัวยืนอยู่
เอ้า อุ้ย
ล้ม อยู่ไหนอีกวะ โอ้เจ็บจริง
ตาย
โอ้
อือ
เย
ย
หือ่
มาครบก็ตายหมดแล้วมาถึงก็ตายหมดเลย
ไม่แบ่ง นะ
โอ้โหรถโอ้โห
โอ้โหไอ้นี่รถพยาบาลนี่หว่ายาเพียบเลย
รถ รถรถ รถ อุ้ยหนูขอ
ยาโคตรเยอะ
นี่มาเอา ยาเยอะมากเลย รถพยาบาลชัด
เดี๋ยวนะ ตกใจ ตัวไทย
โหขนาดมาเล่นเกมยังมาเจอคุณครูอีก <laughs> คุณครู
เล่นเกมงงไหม
หนูชานี่มา
เฮ้ยไม่งงจริงๆอยู่เรียนอยู่มอะไรแล้วอ่ะขมิ้นอ่ะ
ม.6แล้วครับผม
โอ้ยเตรียมของมหาลัยแล้วทำพอร์ตหรือยัง
โอ้หนูไม่ต่อมหาลัย หนูจะไปประจำการนะครับพิทักษ์สันติราษฎร์ หนูจะไปอยู่สามชายแดนภาคใต้
เคยกินบะหมี่เอฟเอฟไหม
โอ้
ไหนมีคนไหมไหน
ทหารมันคือสิ่งที่หนูรักที่สุด รักที่สุด
ถามพี่บอก
โอ้โหเธอมีติวโอเน็ตด้วยหนูอยากจะฆ่าตัวตายวันละ10 รอบ หนูเจอคน
โอ้มาก
หนูเจอเอ้า เฉยเลย มันชนเว้าอะ เออ นั่นแหละ เอ้า
รอด้วย
ทำไม ทำไมทำกับหนูแบบเนี้ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไป
อ๋อ
ด้วย
<laughs>
ไม่ไปโอ้โหดูดิ เอา
ทิ้งคุณครู ทิ้งคุณครูนะครับ
เก็บเสียง
พี่นันฆ่า ฆ่าคนเดียวเลย อืมเมินพี่นันหาแอดดอปดีกว่า
ใครจะเอายา ยาเยอะยัง
พี่อึ้งเป็น
ยามี
ปฐมพยาบาลให้
ใช่มี 13กล่องอะยาเนี่ย
<laughs> ยาเยอะ โอ้โห airdrop มันอยู่ไหนวะนะ อยู่ในหลืบ ใน GM จะ เอาที่ลงดีๆไม่ได้เลย
รถสามคันเลยเหรอนะ สามหรือสอง
บอก บ้าบอคอแตกมาก
อะโล ลงลงลงผู้โดยสารถึงที่แล้ว เอาพี่อึ้ง
ไม่ลงขี้เกียจลง
ลงไปเก็บ airdrop
ได้ครบหมดแล้ว
เรื่อง M79 ค่ะ
M79 เหรอ สนใจ สนใจสนใจสนใจ
อะลงค่ะ
เอาแทน
เอาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เอาพี่อึ่งจะเล่น M79 เอาจริงนะพี่
เหยียบ
ไปยัง
เอามันทำไมไม่ขึ้นอ่ะโอเค อยู่บนรถมันน่าจะยิงได้นะ
เอส โอ้โหพี่อย่างนี้มันก็โกงเกิน มันไม่ใช่พับจีพี่จะได้แบบ แหกปากออกมาได้แต่ว่า
<laughs>
ของพับจีนั่นขับรถลงเหวนี่ตายนะ ตายสถานที่
ยังไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายพี่
นี้ไม่ตายแต่รถก็พังแล้วนะเห็นไหม
<laughs>
แต่ต้องหนีออกจากรถให้ทันก่อนระเบิด
ยิงลง ยิงลง30ตลบก็ไม่ตาย เหลือ8 คน จบตอนนี้ลงไปแล้วหากินข้าว
เอาขมิ้นยังไม่กินข้าวเลยโอ้โห
<laughs>
เอาขมิ้นมาทรมาน
อื มีคนเลยโอ้จะได้รีบตาย วงอยู่ตรงนี้อยู่นี่ไหม หนูหลอนเหมือนไลกามาเลย GM ทำมาทำดี เวลามองไปคิดว่าแต่คน
สี่สี่
พี่ว่าข้างบนน่าจะมีนะขมิ้นเออนั่นแหละ
ยิ่งมีเรายิ่งต้องไป เอาอะไรแวบๆวะ ถ้าอย่างมันแวบๆไปวอ
นั่นไงอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
บ้านไหนอ่ะ
นี่
โอเคโอเค
โดน เรียบร้อย
เจ็ดเก้า ยิงที่อื่นละวิ่งมาเองเลย
มีอีกไหมมีอีกคนไหมมีอีกคนไหม
เสียงใครยิง
พี่นะตามมัน
เอ๊ะมันมีลูกศรอยู่แถวนี้
อืมแหม
โอ้ไปไม่รอกันเลย
เดี๋ยว มาก็นู่นเลยเดี๋ยวตาย หนูกำลังขับรถ เอาพี่นันใครยิงอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอามันขับผ่านไม่ได้ เอานั่นนั่นเจอแล้ว
ตายยัง ล่วงยัง ยังไม่ล่วง เจอ M79 ตรงไหนวะ อ้าว มาไม่ทันตายซะงั้น
ไม่ตายไม่อีกตัวน่ะ อยู่บนบ้านมั้ง
เมื่อกี้มันวิ่งมาทางนี้ตัวหนึ่งนี่
เออ
ใช่ใช่บนบ้านที่บนบ้าน
บนบ้านไหน โอ้นี่ไง โดน อือ เข้าไปชาร์จเข้าไปชาร์จ ตายไหม
มันไปไหนแล้วอ่ะ ว่า
เรียบร้อย
ทำไม่หนีไปกินข้าว